โอ้ยเรามีเพื่อนน้ำเนาะหัวเราะเนี่ยเออสองคนหัวเราะเนี่ยเจ้าหัวเราะอีหยังบานี่เอาอืมยังไม่มีเรื่องอะไรหัวเราะหัวเราะแล้วพอดาว้ายคักเนาะ หัวเราะอะไรคะสวัสดีครับพี่เหินฟ้านะคะจากน้องอมรินทร์นะคะสวัสดีครับพี่สัมภเวสีว่าจะเอ้ยสัมปทะนะคะเอาบัดดีต้นเหลียวไปพูดสัมภเวสีบดาเราอยู่เทิงหมดเด้เอาแล้วสิตาเริ่มลายเข้ามาแล้วเอาเด้อว่าจะคือกันบ่จ้าอ่านผิดอ่านถูกไปละนะขออภัยนะคะสัมปทะกับสัมภเวสีสิคือการจะได้สิอ่านรวมแล้วบัดนี้เอออ่านรวมเด้อค่ะเด้ออ่านรวม <laughs> สวัสดีค่ะเอาข่อยก็อยากหัวคุณเสียงเมียงอ่ะคุณเสียงเมียงก็มานะคะโอ้ยแวะมากดเลิฟกดไลค์แล้วหัวเราะหัวเราะไปด้วยนะคะโอ้ยข่อยก็สิหัวเราะสิเจ้านี่แหละเสียงเมียงว่าซั่นโอ้ยเสียงเมียงก็มาโอ้ยอยากหัวข่อยก็สิหาได้ยินนี่แหละเสียงงงเสียงเมียงวะมีหมดนะคะวันนี้เข้ามาให้กำลังใจต้นหลิวเอ้ยมีเสียงมงเสียงเมียงนะคะครบเลยนะคะคนใจรอมากันหมดนะคะขอบคุณมากๆนะคะทุกกำลังใจนะคะแวะมากดเลิฟจ้าอาจารย์หัวเราะหน้าเขียวมานะคะขอบคุณมากๆนะคะคุณเจียงเมี่ยงนะคะจะใส่ประแจไว้ให้เดี๋ยวก็เดี๋ยวมาอีกนะคะเดี๋ยวมาจนกว่าต้นหลิวได้ชั่วโมงเด้อจ้ะเด้ออืมครบชั่วโมงนะคะมาส่งน้องให้ถึงชั่วโมงถุงรับใจเด้อพี่เสียงเมี่ยงนะคะโอ้ยข่อยก็อยากหัวเราะเด้อจ้าเส้นตื้นเด้อเจ้าของห้องสวัสดีครับอาจารย์อมรินทร์นะคะเออสวัสดีสวัสดีครับอาจารย์น้องอมรินทร์นะคะจากคุณเซียงเมี่ยงนะคะเอ้าใส่ให้แล้วเนาะมันไม่เข้าไปแล้วแหละขอบคุณนะคะโอ้ยเว้าให้ข่อยอยากหัวหลายเนาะเซียงเมียงก็มาวันนี้สัมภทะก็มานะคะสัมภเวสีก็มานะคะไม่เต็มบาทก็มานะคะเต็มบาทเต็มบาทเลยจะล้นบาทนี้ก็ไม่ได้ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะจะว่าเต็มบาทไม่เต็มบาทก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะหยอกๆเด้อค่ะชดเชยชดเชยจะไปไหนจะไปไหนรีบชดเชยจะไปไหนยังมีอีกนะยังไม่จบ <laughs> ยังไม่จบเด้อเออหัวเราะหัวเราะหัวเราะมานะคะสองหน้าสองหัวเราะเลยนะคะทั้งเขียวทั้งฟ้าเดี๋ยวว้ายเจ้าชอบใจอีหยังบัดนี้หัวเราะคักแหละหัวคอกหัวเราะคักปานอย่างเนาะเจ้าเดี๋ยวเอ้ย อีกอย่างเนาะลินลินสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่ลินลินนะคะ ลินลินยินดีต้อนรับนะคะยินดีต้อนรับจ้ะเอ้าเข้ามาก็หัวเราะคือกันบัดนี้ก็งงเลยมีแต่คนหัวเราะบัดนี้ เจ้าหัวเราะอีหยังถามแน่เนาะเออเจ้าเข้ามาก็หัวเราะหัวเราะนะคุณลินลินนะคะโอ้ยขอประแจใส่เด้อจ้าเด้อเดี๋ยววันพรุ่งนี้ได้มาหาต้นหลิวใหม่นะคะ ไปกุญแจไว้ล็อกขาไว้สู่คูสู่คน ห้ามไปไหนห้ามไปไหนจนกว่าต้นหลิวครบชั่วโมง ล็อกไว้แล้วนะคะ หัวเราะมานี่ต้องล็อกไว้เลยล่ะค่ะสัมภ สัมภเวสีเจ้าบ่เอากุญแจเนาะเจ้าเอาแต่ค้อนอันยัง เจ้าจะเอาแต่ค้อนอย่างเดียวบ่มีค้อนให้เด้อจ้ะเด้อเออไปหาเอาข้างหน้านะคะค้อน ค้อนไปเอาข้างหน้านะคะเอาไปทุบกำแพงได้เด้อขอเจ้าไปหาซื้อเอาล้านยี่สิบบาทเด้อจ้าค้อน ทีนี้ไม่แจกค้อนนะคะเออแจกประแจอย่างเดียวนะคะก็ล็อกขาไว้อย่างเดียวเท่านั้นนะคะเจ้าหน้าที่จับล็อกหมดนะคะหัวเราะมาหัวเราะอีหยังบ่ได้เจ้าหัวเราะเป็นกับเขาติ สวัสดีครับ อัน น้องลินลินจากน้องอมรินนะคะสวัสดีคุณลินลินด้วยนะคะ คุณลินลินกับหัวเราะมานะคะวิพี่วิทูลหายจากอ่าใช่พี่วิทูลหายไปไหนไม่รู้แล้วพี่วิทูลหายพี่วิทูลจ๋าพี่